สวัสดีครับ มาพบกับเราอีกแล้วนะฮะวันนี้ เหมือนเดิมครับลอยสายฮะเดี๋ยวนี้มีเพื่อนมาด้วยครับ มาดูกันฮะ นี้เราเพิ่ง ปล่อยคันเบ็ดไปนะครับ2 คัน มาดูเหยื่อกันฮะ มันมีเหยื่ออยู่ประมาณ10 กว่าตัวนะครับ หมายก็จะเป็นหมายสังกอนะ สังกอ ที่บางสะพานนี่เยอะมาก ขอติดตามกันครับ นี่ฮะระหว่างรอสายลอยนะฮะ แล้วก็แอบ เหน็บเหยื่อนิดนึง นี่ลมแรงมากเลย
เอาละครับ ตัวแรกมาแล้วครับ
ดูครับว่าไอ้เล้งหรืออะไรฮะทุ่นไม่หลุดครับ น่าจะเป็นไอ้เล้ง หมาก็เห่า เออทำไมทุ่นไม่ขาดวะ เล้งชัวร์
ไอ้เล้งต้องโดดดิ ไม่ใช่แล้ว
ถ้าไม่ใช่เล้งมันต้องไอ้นี่ เล้งไอ้เล้งเล้งเพื่อนยาก ไอ้เล้งเพื่อนรัก ตัวแรกเปิดเลขไอ้เล้งไอ้เล้งครับ ปลาก็ตอดเอา โดดแล้วบึ้ง
ไม่ใช่
ใช่ เชื่อไต่เชื่อใครอะ ถึงไม่ขาดไม่มีอะไรไม่นอกจากมัน เอาหลุดไปแล้ว ยังอยู่
ไม่ใช่
กินแปลกๆวะ ใช่ดิ เห็นเพื่อนรัก
ไม่เห็นโดดนะ
เดี๋ยวมันกระโดด ให้มันเข้ามาใกล้ก่อน เอาปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
เออ ขอ
เดี๋ยวดูก่อน วิ่งแปลกๆ มันวิ่งแปลกๆวะ
กินสิ
เฮ้ยเอากล้องมาเอากล้องมาเดี๋ยวเอา เดี๋ยวพ่อมา ถือกล้องก่อนเร็ว
จับเองว่ะ
เสียบเลย เดี๋ยวให้เดี๋ยวไปฝั่ง ขอมาขอมา เฮียมันกินแปลกๆว่าทุน
เดี๋ยวเกี่ยวปุงโหอะไรวะ
โอ้ย
ดีดีดิ
ตายแล้ว เอาไอ้เหี้ย
ดีดีใจเย็น
เดี๋ยว ไอ้เล้งมาแล้วไอ้เล้งเพื่อนยากโอ้โหผมก็นึกว่าไอ้เล้งกินแปลกๆว่ะ มาแล้วครับมาแล้วครับ นี่ฮะตัวแรกเราครับ สายลอยไม่คอยนานฮะ เอ๊ะตักเลย
มาแล้วครับมาแล้วครับตัวที่สองครับ
ผมก็นั่งดูทุ่นอยู่ทุ่นมันดึบดับดึบดับมันกินแปลกๆปั๊บปลาวันนี้ กินทุ่นไม่แตก
ครับมาลุ้นกันครับมาครับ
ตัวไม่ใหญ่ตัวสวิง นู่นนะข้างนู้นนะ
โอ้ยเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่สวิงอะพูดผิดขอก็ได้เอาเถอะ ปลากินแล้วตื่นเต้นฮะ
ตัวแค่นี้ยกขึ้นเถอะ
เอ้ยเดี๋ยวรุด นี่ไปสีปลาสบะว่าจับสายก่อน เอา เล็กใหญ่นับหนึ่งครับนับใหญ่นับหนึ่ง มาแล้วครับตัวที่สอง เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้ว ไม่ใช่ปลานะครับ ฝนตกอีกแล้ว มืดตึ๊บเลยครับ ระหว่างรอสายลอยก็ตกปลาเล็กเล่นไปนะฮะ เต็มลาว โอ้มีปลาทูด้วย เอ้ยระวัง อ้าวแล้วเมื่อกี้เจอตัวใหญ่ๆไปไหน ดูเชื้อขึ้นจอฮะ นี่ฮะ มาครับพักเที่ยงครับกินข้าวกับรองท้องครับ เติมพลังฮะ นี่มีไข่ต้มกับงบแล้วก็แกงครับ อันนี้ขาดไม่ได้เลยเนี่ย ทิพรส ระหว่างรอสายลอยก็ปล่อยหน้าดินไว้นะฮะ เหยื่อสดไม่อดตาย หัวกล้อง เยอะหนักเกิน แม่เหมยเขาเนี่ยครับเมื่อกี้หลุดครับ เหยื่อสดไม่อดตายครับ มาแล้วบารากูดะ ยกเลย อือหือ สากสาก
ตัวที่สามครับผม
แน่
เออสงสัยทันลูกปลาอยู่นี่
อืม ที่สามครับตัวที่สามของวันนี้ฮะ
วะ ปลาวิ่งมานี่เฉยเลย
อืม ปลาวิ่งเข้าซ้ำหัว
อืม เอาครับเห็นตัวแล้วครับ
เกี่ยวสายมาก่อนเนี่ยเกี่ยวสายขึ้นมาเนี่ย เอามาแล้ว
ถึงแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ใจเย็น เรียบร้อยครับ เรียบร้อย
ปล่อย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 
ตัวที่3ของวันนี้ โอเค
รอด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  ตัวที่3นะฮะ สายลอยคอยไม่นานครับ ติดตามกันต่อฮะ ครับ ก็หมดเวลานะฮะวันนี้5 โมงแล้ว เดี๋ยวมาดูผลประกอบการวันนี้กันครับ นี่ฮะ มีอินทรีไซส์สวยๆ2ตัวตัวเล็ก1ตัวรวมไปแล้ว3ที่เหลือเป็นไอสากนะฮะแล้วก็ อันนี้ปลาเก๋าปลาแข้งไก่ ปลาเล็กปลาน้อยก็มาให้แมวฮะ นี่ครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการวิ่งกลับแล้วนะฮะ พบกันใหม่อาทิตย์หน้าครับ อย่าลืมนะครับฝาก กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะ จะได้ติดตามรับชมคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม นะครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะขอบคุณมากๆครับ